สบายดีมื้อนี้เราจะมาขุดมันต้นอยู่สวนสวนมันต้น
แม่นบ่สวนมันต้นนี่เออมันต้นหลายอยู่ซะ
แม
พูน่ แต่บ่าวน้อยนี่ก็ได้ เอิ้นเอิ้น คนสามสาว สามสาวมาหาขุดมันต้น พูน
มาคือโทษพอดี
อันนี้ก็หนึ่งบ่าวอันนี้ก็ได้ พูน
หัวใหญ่ หัวใหญ่ไหมไม่ใช่หัวใหญ่
สุดละ
อืม มันไผ่เห็นก่อน
นี่พูนหัวบักใหญ่ๆนะ เอ้า
มันตัวดิบได้ได้หัวน้อยนี่
ให้กินหัวน้อยคุณ
โอ้ได้หาอยู่นี่อีก
อืมสับไปหัวน้อยใหญ่
หัวใหญ่
หืม
หัวใหญ่
บัดเท่านี้ใหญ่
เอาอีกละ
น่ะโอ้โห
ได้ค่ะ
ฮัก
อืม
อยู่ในนี่เลย
หามัน บ่ได้สับ นี่ เอ้ย จะตื่นนะ นี่
อืม
นี่
น้อย
นี่
เสร็จเลย
ให้ถือ
นี่ใหญ่เลยนะ เนี่ย อืมอะไรออกเยอะ
ไง
ไป งอจาก ก็ หลายเงา ให้กันจับได้จัง ก็ซับหัวมัน
อืม
ก็ อืม
ใครเอ่ย
อะไรอะไรเฮ้ยก็มันบ่มีหาดมันมันบ่มียอดนี่
ยังอีกเลยนะ
ได้หลายได้ไปเอ้ย ได้บักง่ายนะ เนี่ย ไปบอกว่าซ้ำได้บ่ ซ้ำอืมมา
พูดวันนี้ก็พอแล้วนะเมื่อยละ
บอกว่าซ้ำผ้าไป บ่
โอ้หัวนี่เลิกแท้
ปลอมอะไรเหย
ไม่ ได้ยัง
กันนะ
ว่าเด่น เดี๋ยว
อ่ะ อืม ถือ
อ่ะนี่หน่อย ผมว่าอยู่คือกะ มาไล่ตีมัน อืม เอ๊ะ
อืม
อืม
หลายหัวอันนี้ หัวนี้ประมาณนี้อันนี้
หลายไป
หลายแง่หลายแง่
มา
อืมโอ้สับแล้วนี่
วิ่งขี้ตุ่ม
ลองแก้กัน อืม
แต่ว่ามีตัวหักเลยกัน กำจะไปนั่งกินน้ำสปอนเซอร์ จะเด็กเมากิน คือเหล้าเลย ไอ้เลี่ยไปเห็นปะลงมา เป็นแย่
กำลังเขียนไม้แท้
เออปะ
เพื่อสิเป็นติ๊บข้าวงามๆแต่ละหน่วย ชิ
ยังเห็น เบิ้ง
เอาเนี่ย
นี่มันตุน
กิน กิน
ฮ้อน
น้ำตาลใช่บ่
เออ
ไปเปิดในห้อง
หอม
น้ำตาล เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เอามีแต่ลูกแต่หลานนี่ก็ได้
ไปพอซื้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 อแบบนี้มา
แน่น บ่ซื้อ
ไปยัง
มีเงิน
อันนี้ ไม่เห็นเลยบักนนยับมาพี่นน อันยับกันอันยับกัน
แซ่บบ่
แซ่บ หวยไอศครีม เอาขมอ๋อ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เอ๊ะฮะ